I got supplies.
โอ้ โอ้ beautiful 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 very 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 beautiful yeah nice very beautiful thank you very much จุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บมุมมับ เราจะไปได้
ไปจะขยี้ยูให้แหลก
ใช่เราจะลงไปขยี้มันให้แหลกคือ น้
เรียบร้อยกูรู้
สามารถมาร่วมสนุกพูดคุยกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่เพจ Facebook PloyMiniGamer ทุกวันเวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้มาอยู่ที่เดียวกับเราจะดำโอ้โห ต่างชาติ Hello number four Hello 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 number four Hello hello my friends number four
ตอบเขาเถอะ number four ไม่งั้นเขาก็จะไม่หยุดพูดตอบเถอะ
พี่ซันบอยน่า รัก Hello number four Hello
สวัสดีค่ะ Happy now?
No I have no happy Number four you open mic Number four you open the mic
โดดกลางอากาศ
Number four โอ้บ้านไอโฟนตกนะ Number four
ไม่มีคนยัดเหรอ
มาเห็น
บอสบอส
แต่เห็นร่มมาอยู่นะ
Number four go open the mic
น้องบอดน้องบอด
ใครจะยิง
โอ้โหมินิเกมเมอร์ ไม่เล่นแล้วฆ่าตัวตายแม่ง
Hello อู้อู้ Number four number four open the mic
Let's go.
Let's go let's go number four let's go open the mic you know
เฮ้ยคาโนมี
เฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยแล้วนี่ขับผ่าน
ใช่
อู้โอเคแป๊บนึง
2,000 years later.
อ่ะงั้นข้าหาบีเลยแป๊บนึงแป๊บนึงบีแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าวลังไป
ได้ยินตัวเดียวนะ
Number four hello
I got supplies.
Oh oh beautiful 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 very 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 beautiful yeah nice very beautiful thank you very much จุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บมุมมับ I need sniper. Thank you. เอ้า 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 I need sniper to 24. I need ยับ Thank you very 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 much. จุ๊บจุ๊บ Thank you.
ไหนวะนั่น
Number four ขับหน่อยได้ไหมมีน้ำมันไหมอ้อยอ้อย น้ำมันภาษาอังกฤษอะไรวะคุณโซ
แก๊สครับแก๊สแก๊ส
อยู่เติมแก๊ส อ้าว โอ้ยเขาข้างบนยิงอีกแล้ว เขาข้างบนเขาดักเลย เขาดักเลย เขาเนี่ย
Watch out!
โอเค
Number four just the moment I'm เติมแก๊ส
แอมเติมแก๊ส
อ้าว
เชี่ย
เอ้า
เจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
กี่ตัวกี่ตัว
เฮ้ย number four ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันนั่งนิ่งรอเลยอู้ I'm so sorry
โอ้
มีคนมาหลังเราหลังเรามีคนมามีคนมา
มีรถ
อะไรวะแม่งรอนิ่งเลย number four กูโอเค
หลังไม้
Watch out!
โอเค
ไอตัวเนี้ยไอตัว buggy เนี่ยไอตัว buggy ทางเนี้ย
ขึ้นมาแล้ว
รอแป๊บบีบีรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยบีรอหน่อย อู้ number four I'm so sorry ไม่เลยไม่ได้ sorry
ไอ้แซนมันเดี๋ยวนั่งวิวกันอยู่ ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนนะแต่เมื่อกี้มันลั่น100 นัดมา
รอหนีแล้ว
นี่ไง
มันเรียกแล้วนั่นน่ะ
ขึ้นบ้านเทพก่อนขึ้นบ้านเทพก่อนเหมือนเจอแล้วเหมือนเจอแล้ว บ้านล่างบ้านล่างบ้านล่างใช่ใช่ค่ะอยู่ดาดฟ้าเทพ
พี่พลอยบ้านหน้าบ้านหน้า
เน็ตก่อนเน็ตได้เน็ตก่อนเน็ตก่อนไฟไฟไฟไปไฟไป น็อกน็อกขวาน็อก
น็อกน็อกน็อก
ขวาน็อกหนึ่ง ย้ำอันนี้ย้ำ
ตรงบ้านน็อก
นอนทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คุยกันอยู่เปล่า
<laughs>
มันต้องกลัวมันต้องกลัวเดี๋ยวข้าเป็นลับ
ที่จริงไปขึ้นเขานี้ได้เลยนะเขานี้ยิงฟรีฟรี
โอเคโอเคไปให้
โอ้
ได้เลยครับเพื่อนสาวผมบอกแล้วครับ ถ้าผมไม่ตายผมก็ก๊อตบอกเลยมีสองอย่าง
นะ
มันไปบ้านปูน ไปบ้านนี้
เอาเหี้ยวิ่งหนีเฉย
เห็นที่ซากตัวเดียวอ่ะ
ปูนน็อกครับเพื่อนสาวปูนน็อกปูนน็อกครับ
เห็นตัวเดียวเหมือนกัน
ผมเดินให้
ไม่ว่างจริงจัง อะหรือ อะหรืออะหรือเคไม่มาเลยครับ อ้าวจากมาของเคไม่อะเคไม่อะ
เคไม้ซ้ำ
เขามาอยู่อะไรตรงนี้
คุงปัก คุงปักของเต็มเลยค่ะ
มันเหรอ
เมื่อตรงไหนอีกไหมคะ มากับช้างคงหนึ่งฉันชื่อพาไปเอารถ
มีไปฮะ
ปักกี้นะจอดขวามือข้างหน้าเนี่ย
ไม่เป็นไร วงอยู่กับเรา
โซอี้เสี่ยงตายเช็คสิลูก เนี่ยนะมันอยู่ตรงเนี้ยนะทางขวา
มีรถมีรถมีรถ
ทางไหนทางไหนโอ้โหเบ๊
ข้างหน้าข้างหน้ามันเลี้ยวหนี อ้าวนี่ buggy ใครอะ
ใช่
เรา buggy คันนี้ได้เปล่า
ที่ข้าจะพาเจ้ามาเอาก็คันนี้แหละ
อุ้ย
อู้อู้
อู
อู้
มันเอามาจอดล่อ้
อู เด็กเวง
โอ้แผนสูงใจเย็นแผนสูง
ไอเบคงข้ามารับเจ้าแล้ว
มันวีรอดปะน่ะ
รอดปะ
พยายามพยายาม โอ้แผนสูงจัดเลย
ข้าเห็นอยู่แล้ว
พี่ส่งผมไว้ข้างบนเขาก็ได้เดี๋ยวผมไปกดให้
ใช่ ใช่ข้าจะไปส่งเองตรงนั้น
รอบแล้ว
เอาได้เหรอรถอะ
รถอยู่กับคุณโซแล้ว
ใช่สโมกแล้วนะกำลังออก
แต่เขานี้เรามองไม่เห็นมันนะ
ใช่หรอ
มองไม่เห็น
ทำไมจะไม่เห็น
มันอยู่คนละลูกกัน เห็นได้ไงอะมันอยู่บ้านปูนไหมเหรอ
มันอยู่ลูกนี้ไอ้บีซ้ายมึงมองซ้ายเห็นไหม
ไม่ใช่บ้านปูนบนเขายิงมา
มึงเห็นสองหัวไหม
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าอยู่บ้าน
บนเขาเลยยิงมา
เออนั่นแหละเรายิงฟรีบีพูดเลยรอพร้อมกันดิรอพร้อมกันดิคนละตัวเอายัง one two three เอาบี
ยิงดิ รอพี่เดชอยู่เนี่ย
หัวตัวตัวหัวตัวตัวหัวตัวตัวตัวล่างอ่ะ คุณโซเน็ตไปตรงนี้เน็ต
หมีเน็ตไปได้ป่ะร่องเนี้ยร่อง
ตรงนี้เน็ตตรงนี้ ไอบีอย่าใจร้อนไอบีอย่าใจร้อนบีอย่าใจร้อนกูปีสไนกูต้องพึ่งปืนเคาะอย่างมึง
เฮ้ยหล่น
ฮะอยู่นี่อยู่ด้วยไม่ได้ลง
อ่ะล็อกอยู่นอนล็อกให้อยู่นอนล็อกให้อยู่ ทำอะไรทำตรงนี้เลยตรงนี้ ไม่ถึง โอ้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 โซอี้รอแป๊บดาวอยู่ เอาที่ค้ำได้นะโซเอาที่ค้ำได้บนหัวเลย
หมด
สวย
เฮ้ย
ดูดูดู
ถ้ากูลั่นคา
พลอยขับออก
ถ้ากูลั่นคาไปแล้วมันโดนเนี่ยทำไงวะ report เลยปะ จะแตกเบจะแตก รถตู้รถตู้
เฮ้ยพี่พลอยพี่
อืม อะไร
เบรถตู้หลังเรารถตู้เข้าหลังเรารถตู้เข้าหลังเรา
เห็นตัวเดียว
เข้ารถดิ เข้ารถดิ รู้เลยนะเข้ารถอะหัวตาย เนี่ยตรงนี้เลยเบกองฟลังเนี่ยอะไร ไอ้เหี้ยโคตรซื้อ
ตรงนี้มันสโมกนะ
โอเคเห็นละโคตรซื้อวงอะโปรลีกเลยอะบอกเลย
มีใครเคลียร์บนหัวพี่ไหมไม่เป็น
เคลียร์เคลียร์ตัวบีเคลียร์ตรงนี้เคลียร์
เฮ้ย มีคนขับรถมาใต้เนินเรา
บท โอเค บทจะคมก็โคตรคมอะครับมินิเกมเมอร์กองฟังวิ่งดิ แบกกระสุนกูเหลือ100
เหมือนกันจะหมดแล้ว
เจอแล้วเจอตัวแล้วกองฟังนี้กองฟังนี้ภาพบักกองฟังนี้
โอเค
มันสโมก มันสองตัวสองตัวสองตัวสโมก วิ่ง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 สองตัว ตายปะหมดนี่หมดนี่ปะ
หมดหมดหมด
เหลืออีกกี่ตัว เหลืออีกสองตัว
เหลืออีกสองโอ้โหแล้ววงแบบ
อ่ะลังติง
วงก็เป็นใจเฮ้ย
ลังติงลังติงกูมีของ
ขับรถขับรถ
สตาร์ทรถเราขับรถลงไปไหมเบ๋
เต็มรถ
เบเบเราขับรถลงไปเบ๋เบ๋เบ๋ เบ๋ขึ้นรถ
เดี๋ยวผมดูให้
โอ้ มันก่อยาง
โอ้ยเหี้ยมีสองตัว ยาว
เดี๋ยวคุณโซตายแล้วเราต้องใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บคุณโซตายแล้วเราต้องใจเย็นๆถ้าคุณโซยังไม่ตายเรายังไป
ไป
กอซ่า
อยู่ แต่คุณโซตายแล้วเราจะต้องใจเย็นนะเบนะมันเป็นกอหญ้าด้วยนะโอกาสที่เราจะไม่ได้
ไอ้จะขยี้ยูให้แหลก
ใช่เราจะลงไปขยี้มันให้แหลกคือ เนตลูกนี้ไฟลูกนี้ กูเสียวว่าถ้าเราลงไปอะ timing ถ้ามันอยู่ชิดเขาอะ timing เรามันจะเสียเข้าใจปะ แล้วตรงนี้เราแม่งลื่นได้ฟรีๆเอาไงวะลองขับรถดูนะขอชะเง้ยมองหน่อย ไอ้บีบีขึ้นมาบีขึ้นมาบีบีบีขึ้นมาเดี๋ยวตกเดี๋ยวกูชะเง้ยชะเง้ยมองชะเง้ยมองชะเง้ยชะม้อยชะไม้ชะไม้
A few moments later.
เราจะต้องดูวงอุ้ยวงอยู่กับเราน้องทราย น้องอะเตรียมปืนน้องเลยที
ป่าว้าปืนผมเอามาลอลั่นอยู่แล้วเลย
นี่ดูตรงรถเห็นรถยังเห็นรถยังพี่เห็นรถแล้วนะ เห็นรถยังเห็นรถยัง
เห็นแล้ว
มีปะมีปะ
ไป
มีไหมมีไหมเหี่ยวนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงยิงดิยิงยิง ยิง น้องทรายเราต้องใช้ช็อตแบบนี้ ไปต่อไปต่อ
บอกเลยว่ามีรอดมีรอดเข้าวงเข้าวงแล้วบ๊ายบาย มีใครชอบมายิงมา
ยิง
อุ้ยมันกดเป้าลงไม่ได้
น้อง
เรียบร้อยกูล่วง
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
มันอยู่แบบชิดขอบเขาอ่ะเมื่อกี้มันกดเป้าลงไม่ได้อะมันอยู่บนรถอ่ะ
โอ้โอ้ กู
ไม่เป็นไรห่วงเรา
มี first สอง
ยันเช้า
ตื้อดึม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 
แหละ โอ้จริงๆเขาอยู่ได้นะเขาวิ่งออกไปตายวง
มันบอกว่ามึงเอาไปเถอะถ้ามึงจะได้งานขนาดเนี้ย ตื้อดึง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 
โอ้ยเมื่อกี้ยิงได้แล้วแต่คือเป้ามันกดลงไม่ได้ไง มันกดแล้วมันสุดแล้วอะ